มิลาดมิลาด สองหนึ่งเก้าเหมือนกันปีสิบสาม นะครับ เบนซิน หนึ่งจุดสอง ออโต้ นะ มาดูกันได้ สวย แม็กซิ่งซิ่ง แม็กซิ่งซิ่ง สองหนึ่งเก้านะสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทปีสิบสามนะ จัดได้เต็มฟรีดาว อันตีฟ ซี เอ็น จี สองพันสิบ ดูแม็กซะก่อนแม็กยางใหม่ สีสวย ซี เอ็น จี นะ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออโต้นะออโต้ ออโต้ คันนี้ ขายพร้อมทะเบียน นะครับ สองสองสองแปด สองขายสองแสนสองบาทสองหมื่นบาท นะครับ ไม่ติดแก๊ส ติดแก๊สนะจ๊ะคันนี้ โดนัท นะครับ ภายในสวย ยางใหม่ แม็กโรเลนเซอร์ ยางใหม่นะจ๊ะ ใหม่เอี่ยม สองแสนสองหมื่นบาทมาดูกันได้ปีเก้าหก รถเข้าใหม่ โฟล์คพาสซาดดีเซน ปีศูนย์สอง ดีเซนนะจ๊ะ เนี่ย เลี่ยมๆเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับศูนย์สองจัด ขายสดนะ แต่เลี่ยมมากอ่ะเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเลยอ่ะดูดิ ดีเซนด้วยอ่ะ สี limited เลยเนี่ยหายากมาก นะครับ ใครถ่าย YouTube เนี่ยสีนี้แม่งสุดยอดดูดิสี เทาเขียว เทาเขียวรถมือเดียวนะครับในน่าจะเป็นรถนายทหาร สีนี้นะ สวยมากอ่ะ สภาพกิฟอ่ะ กิฟกิฟเลยดูเบาะเนี่ยเบาะเดิมมะเนี่ย ไม่ได้ซ่อมเลย นะฮะดูแลมากเลย เครื่องเครื่องดี ได้ยินเสียงปะล่ะเครื่องโอเคไหม มาดูกันได้มาดูกันได้ update stock ไททันขับสี่ ออโต้สีขาวนะครับ ปียี่สิบ เจ็ด เก้าเก้านะครับ ขับสี่แต่งล้อใหม่ นะครับล้อใหม่ยางใหม่ นะครับ กล่องใส่ของ มีให้เรียบร้อยตะข่ายมีให้เรียบร้อยนะครับ เจ็ดเก้าเก้า บี เอ็ม เก้าหมื่นเก้านะครับ เบนซ์ Accord Accord สีฟ้า ยังไม่ได้ขับไปไหนเลย แปดหมื่น นะครับ เปิดให้ดูเครื่องกันเลย นะครับ วีเทค กำลังชาร์จแบตอยู่ นะจ๊ะ ยังไม่ได้ขับไปไหนเลย <laughs> ซื้อมาซิ่งหน่อย ยังไม่ขับไปไหน Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Thunder ที่ธรรมดานะ สี่เก้าเก้า นะครับ เบนซ์ก็ยังอยู่เบนซ์ วันนี้เมื่อเช้าฝนตกหน่อยหนึ่งน้ำขังหน่อย เบนซ์เบนซ์ อันนี้ลงเท่าไหร่นะหกเก้าเก้านะ หกเก้าเก้า อเมล่า สองแสนแปดหมื่นแปดพันบาท บี อาร์ วี เท่าไหร่นะสี่ห้าเก้า ปีสิบแปด ท็อปสุดนะ ท็อปสุดท็อปสุด push start เบนซ์ แปดหมื่นสามร้อย อี ซูบารุ เท่าไหร่นะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทปียี่สิบนะ จี ที Forester จี ที นะครับ ปีสองพันยี่สิบ รถใหม่ล้านเจ็ดป่ะ ล้านเจ็ดล้านแปดไม่รู้ นะครับ มือสองเหลือเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ขยันขยันถ่ายตอนแดดเปรี้ยงเลย <laughs> ห้าแสนสองไททันพลัสออโต้ห้าแสนสอง ทันเดอร์ ห้าแสนห้า ออโต้ โอ้นี่มีสองคันเลยอ่ะ แอดลีดสองคันเลย ส้มเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท มีสองคัน แต่งคนละแนว อันนี้สปอยเลอร์ มีคิ้วล้อ แม็ก แต่งด้วย คันนี้แม็กเดิม ราคาเท่ากันนะ แอดลีดเจ็ดแสนห้า เบนซ์ เอส แอล เค เปิดประทุน เท่าไหร่นะ <laughs> ลืม สองจุดสองสองล้าน สองล้านสองแสนสองหมื่นบาท ใช่ป่าวะ ไม่ใช่สิ คันนี้ดิ สองล้านสองแสนสองหมื่นบาท ใช่ไหม สองล้านสองแสนสองหมื่นบาท นะครับ เอ็ก วี ห้าแสนห้า สวยๆ อ๋อ มีนี่อีกคันหนึ่ง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เอ็ก วี คันนี้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ปี สองพันยี่สิบ นะจ๊ะ X Series Cab สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดานะ ขับสี่ Titan Plus ขับสี่ Titan Plus ขับสี่ เจ็ดเก้าเก้า Ford โทโบ ยังอยู่ มาดูกันได้ เบนซ์ ซี ดี ไอ ปีหนึ่งสอง มาดูกันได้ เก้าแสน Volvo เอส หกศูนย์ ดีเซล ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ Mazda เกียร์ธรรมดานะคันนี้ ยังอยู่ ยังอยู่ มาดูกันได้ คันนี้เท่าไหร่ สี่เก้าเก้าป่ะ เบนซ์เฮียก็ยังอยู่ บูเทค อี สามร้อย บูเทค ยังอยู่ ยังอยู่ เก้าแสนเก้า เอ้ย อ๋อ คันนี้เป็นตัวหน้าใหม่ครับ อยู่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท นาวาร่า คาลิเบอร์สี่ประตู ออโต้โอ้โห ห้าแสนกว่าบาท ขายยากขายเย็น มายะมาน้อยมาก นะครับ อี สามร้อย บูเทค สีบรอนซ์ คันนี้ ล้านเก้าหมื่น นะครับ บูเทคนะ อี สามร้อย บูเทค ปีหนึ่งสี่ อันนี้สีดำ หน้า หน้าแรกนะครับ ยังไม่ไม่ได้เชน เก้าแสนเก้าหมื่นบาท วันนี้มา update stock กลางแดดกันเลยนะ Space Wagon มีสามคันเลยนะเนี่ย คันนี้ สองเก้าเก้า ปีศูนย์เจ็ดนะครับ สีบลอนด์ นะครับ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปีศูนย์แปด Minor Change สวย นะครับ ไฟ Minor Change กระจังคิ้วล้อ ตัว จี ที อันเนี้ย สีดำ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี ศูนย์ห้า ยังอยู่เนี่ย เอสติมายังอยู่ นะจ๊ะ ยังอยู่มาดูกันได้ เอสติมา สามแสนสาม ฟอร์ด สามเก้าเก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ออโต้ สองจุดสอง แคปเปิดได้ นะครับ ถูกสุดในเน็ต อันนี้ก็ฟอร์ดอีกคันหนึ่ง Eco Sport เข้าใหม่ นะครับ สิบ ไทเทเนียมด้วย ปีหนึ่งห้า ตัวท็อปสุด สอง แปดแปด สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แปดเปี้ยงเลย เบนซ์ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปี หนึ่งศูนย์นะ ซี สองห้าศูนย์ โฟล์ค คาราเวล ขายดูเฉยๆ ขายแล้ว <laughs> เบนซ์ก็ยังอยู่นะเนี่ย หกเก้าเก้า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ อันติดมีเพียบเลย อันติด ฟอร์ด สีขาว สี่ประตู ปีหนึ่งสองนะจ๊ะ เฟียต้า หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาท นะจ๊ะ เบนซ์ยังอยู่ S สามห้าศูนย์ L ยังอยู่ นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นบาท นะครับยังอยู่ยังอยู่ ประโยเปิดประทุน ห้าแสนสี่หมื่นบาท สามศูนย์เจ็ดสี่สี่ นะครับ เฟียต้าสีแดง ออโต้เฟียต้าเอสนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาท ออโต้ คอมมิวเตอร์ ศูนย์สี่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท ดีเซลสามพันเกียร์ธรรมดา มี rack ด้วยนอนข้างบนเลย แจ๊ส ปีหนึ่งหนึ่ง สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับสีส้มสวยออโต้ ชุด มีสกงสเกิร์ตมาล้อแต่งซิ่งเบาะซิ่งพวงมาลัยซิ่งอยู่ แคมรี่ศูนย์สี่ สองจุดสี่ ท็อปสุด สองจุดสี่ คิว หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาท วีโก้แชมป์ เบนซิน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ซี เอ็น จี โรงงาน นะจ๊ะ Escape S สองแปดศูนย์ คันนี้แสนเก้าเก้า ไม่รวมทะเบียน ดีแม็ก สามพัน ออโต้ นะครับ สามพัน ออโต้ ปีหนึ่งศูนย์ สามแสนสาม Harrier Fortuner สวยๆ Fortuner หน้าแชมป์ ปีหนึ่งสี่นะ Highlander ปีศูนย์แปด นะครับ สองเจ็ดเก้า เครื่องดีเซลนะ Highlander ตัวสูง เบนซ์ตากลม หนึ่งเก้าเก้า ปีเก้าหกนะ Camry เอ็กซ์ ห้า ติดจอง นะครับ Accord แปดแสนห้า เอ้ย แปดหมื่นห้า สวยๆเดิมๆนะ ราคา ราคาเท่ากัน สีฟ้า แปดหมื่น แปดหมื่น แต่งมาเทียบ อันนี้เดิมๆเลยนะ เห็นไหม สวยอะ เดิมหมดเลยเบาะเบิก